วิหารพระพุทธอนันตชินะ วัดมณีวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เดิมเคยเป็นศาลาการประเรียน หรือหอแจก ตามที่นิยมเรียกกันในภาษาถิ่นอีสาน ตั้งอยู่กลางวัดมณีวนาราม หรือวัดป่าน้อย แรกสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยพระครูวิจิตรธรรมภานี พวง ธรรมทีโป นำคณะสงฆ์และญาติโยมสร้างขึ้น เป็นอาคารไม้ชั้นเดียว อยู่ในรูปผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีขนาดห้าห้อง มีเฉลียงรอบอาคาร กว้างประมาณ สิบสี่ เมตร ยาว ยี่สิบสาม เมตร สิ้นเงินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาได้รับการบูรณะปรับปรุงเป็นศาลาสองชั้น ขนาดกว้าง สิบเจ็ด เมตร ยาวประมาณ สามสิบ เมตร โดยพระธรรมเสนานี กิ่ง มหพโล นำคณะสงฆ์และญาติโยมดำเนินการแล้วเสร็จในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สิ้นเงินประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีการก่อผนังขึ้นใหม่ ล้อมส่วนอาคารเดิม พร้อมเปลี่ยนประตูหน้าต่างใหม่ โดยพระกิติยานโสพล แสง นาคเสโน สิ้นเงินประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท วิหารพระพุทธอนันตชินะ ได้รับการบูรณะอีกครั้ง และแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยดำริของพระเทพวราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าอาวาสวัดมณีวนาราม ได้รับการอนุมัติรูปแบบการบูรณะ โดยนายอนันต์ชูโชติ อธิบดีกรมศิลปากร ขณะนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จำนวน แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท จากนางวันเพ็ญ ศรีวัฒนชัย เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้คุณธานี แต้ นำสิริกุล และได้รับการบริจาคพุทธศาสนิกชน สภาพปัจจุบันของวิหารหลังนี้ ชั้นล่างก่ออิฐถือปูน ชั้นบนเป็นฝาผนังไม้ หลังคาปีกนกชั้นเดียว มุงด้วยกระเบื้องว่าว ประดับเครื่องลำยอง หน้าบันลวดลายปูนปั้น เป็นรูปบุคคลเคลื่อนธรรมจักรและลายกระหนก